สวัสดีค่ะทุกคนสุขภาพดีมีชัยชนะ วันนี้ EP นี้แม่บ้านจะมานำเสนอในเรื่องของกินอะไรดีเอ่ยในมื้อที่เร่งรีบ ในมื้อเช้านะคะ แม่บ้านอยากมาแชร์ประสบการณ์ แล้วก็อยากมาแนะนำว่าวิธีการกินและวิธีการที่เติมอาหารที่มีคุณค่าในมื้อเช้าของเรา เราจะกินอะไรดีในช่วงนี้ที่คนต่างใช้ชีวิตเร่งรีบนะคะบางคนที่ไม่มีเวลาทำกับข้าวไม่มีเวลาทำอาหารอะไรนะคะ หนึ่งคือเราทุกคนต้องกินกาแฟอยู่แล้วใช่ไหมคะกาแฟที่เรากิน เราอยากจะดูแลรูปร่าง เราอยากจะปรับในเรื่องของอะไรคะระบบเผาผลาญสมดุล แล้วก็ดูแลลำไส้เนาะทุกใครที่กินกาแฟที่ยังมีความหวานหนักหวานหนัก พวกหวานมันเค็มพวกนี้นะคะ ให้ลองปรับเปลี่ยน มาหันมากินกาแฟดำนะคะ กาแฟดำที่ เรายังไม่ต้องตัดในเรื่องของน้ำตาล เพราะกาแฟดำ มันก็จะมีรสชาติที่ไม่อร่อยนะคะ มันก็จะขม แล้วก็เพิ่มน้ำตาลไป ค่อยๆลดปรับน้ำตาลลง แต่กินกาแฟดำเพื่อสุขภาพอย่างน้อยๆ กาแฟดำมีคาเฟอีนช่วย ให้ระบบลำไส้ของเราตื่นตัวมีการบีบรัดลำไส้เพื่อเป็นการอะไรคะกระตุ้นระบบขับถ่ายในช่วงเช้านะคะ อาจจะดื่มน้ำเปล่าสักหนึ่งแก้วก่อนแล้วดื่ม กาแฟดำที่ผสม น้ำตาล น้ำตาลก็เราก็หันไปกินน้ำตาลทรายที่ไม่ขัดสี อย่างเช่นน้ำตาลทรายที่มาจากธรรมชาติก็พวกน้ำตาลทรายแดงก็ยังเรายังได้รสชาติอยู่แต่เราค่อยๆปรับนะคะ แล้วก็คนไหนที่กิน กาแฟในช่วงเช้ากินอาหารที่คู่กับกาแฟใครที่ยังกินติดในเรื่องของขนมปังหรือเบเกอรี่พวกนี้นะคะแม่บ้านอยากแนะนำให้ลองหันมากินอะโวคาโดกับกาแฟดำค่ะ จะมีความละมุนของ รสชาติ ความเข้มของกาแฟดำจะไปตัดเลี่ยนความเลี่ยนของอะโวคาโดเข้ากันได้ดีมากนะคะ ใครที่ยังไม่เคยลองนะคะ ลองดูได้ลองดูลองไม่เสียหายอะไรนะคะ อันนี้แม่บ้านแนะนำจากเมื่อก่อนที่แบบว่า ทานแต่กาแฟดำอย่างเดียวในช่วงเช้า ตอนนี้ก็หันมากินอะโวคาโดก่อนในช่วงเช้า เพราะว่าในช่วงเช้าเราไม่อยากที่จะอดอาหารเพราะเราต้องการพลังงานใช่ไหมคะ แล้วอีกหนึ่งเราก็เร่งรีบด้วยที่บางท่านก็ต้องออกไปทำงานอะไรอย่างนี้ไม่มีเวลาที่จะมานั่งทำกับข้าวก็คือเติม ไขมันดีอย่างเช่นอะโวคาโดทำให้อิ่มท้องเป็นโปรตีน ทั้งโปรตีนทั้งไขมันดีนะคะ ช่วยให้อิ่มท้องด้วยและอีกอย่างหนึ่งไม่ ได้ไปกันได้สวยมากเลยนะคะ กับกาแฟดำอะโวคาโดกับกาแฟดำใครยังไม่เคยทดลองลองดูนะคะ จะได้เขาเรียกอะไรได้สารอาหารครบเหมือนกันในช่วงเช้าที่เราเร่งรีบ แล้วก็ อย่างที่แล้วก็อาจจะมีการเติม ไฟเบอร์บางคนอาจจะลวกผักในพวกผักพืชหัวพวก จะเป็นแครอทหรือว่า บรอกโคลีหรือว่ากะหล่ำดอก ผักที่เป็นมีกากใยอย่างเงี้ยเราก็อาจจะเติมไปสักถ้วยหนึ่ง กับอะโวคาโดกับกาแฟดำ ก็นั่นได้มื้อหนึ่งแล้วนะคะคือในมื้อเช้าแล้วก็ เน้นอะไรคะน้ำเน้นน้ำไว้ก่อนเพื่อว่าเราเหมือนกับว่าเราปรับสมดุลในร่างกายเราเติมกากใย ไฟเบอร์เข้าไปก่อนในมื้อแรกนะคะเสร็จแล้วมื้อที่สองถัดไปก็จะเป็นมื้อกลางวันของเราบางคนก็ อาจจะ ไม่ได้ห่อข้าวไปไม่ได้เตรียมอาหารไปรับประทานเองที่ออฟฟิศเราก็ไปกิน อาหารนอกบ้านเราก็ไปกินได้ทุกอย่างกินในช่วงเช้ากินคาร์โบไฮเดรตเลยกินพวกแป้งพวกอะไรคะพวกจำพวกเส้นกินข้าวอะไรเงี้ยเราก็ไปกินในช่วงมื้อกลางวันในมื้อกลางวันเพราะเราต้องการพลังงานอยู่เรายังต้องเผาผลาญอยู่ในตลอดทั้งวันนะคะกว่าที่เราจะได้กินอาหารเย็นในมื้อกลางวันมื้อที่สองของเราก็เป็นพวกแป้งเส้นกินข้าวจะได้อยู่ท้องนะคะอ่ะได้ไปแล้ว2มื้อแล้วพอไปช่วงเย็นปุ๊บเราก็ไปมีเวลาไปตะเตรียมอาหารเราก็อาจจะไปเป็นพวกผักน้ำพริกอาจจะ enjoy นิดนึงก็ ผักน้ำพริกผักลวกจะเป็นแกงอะไรได้หมดทุกอย่างเลยเราก็เสริมข้าวเข้าไปข้าวแล้วก็อาจจะกินให้มันน้อยลงกินกับเยอะๆกินพวกผัก กินกับข้าวอ่ะกินเยอะๆทำผักให้มันมากขึ้นทำกับข้าวให้มากขึ้นอย่างพวกผักผัด แกงอะไรพวกเนี้ยแต่ว่าเราก็อาจจะค่อยๆปรับลดด้วยกัน ยังมีข้าวอยู่แต่เป็นข้าวที่ถ้วยเล็กๆถ้วยเล็กๆอย่างนี้นะคะเรื่องอะโวคาโดนี้คือเป็นอะไรที่ใครยังไม่เคยลองเป็นเรื่องที่ใหม่ นะคะไขมันดีอะโวคาโดเป็นไขมันดีเรารับประทานได้อย่างน้อยวันละ1ลูกแต่สำหรับคนที่มีไขมันสูงหรือว่าคนที่มีไมเกรนนี่ก็อาจจะต้องระวังในเรื่องของการถ้ากินมากเกินปริมาณต่อวันถ้ากินเกิน วันละ1ลูกเนี่ยอาจจะไปกระตุ้นพวก ไมเกรนอะไรพวกนี้ได้นะคะก็ให้ระวังเพราะว่าถ้าเกิดเราทานน้ำน้อยแล้วเรามีพวกนี้เขาจะมีโปรตีนสูง ก็อาจจะไปกระตุ้นในเรื่องของไมเกรนแล้วก็ ถ้าทานน้ำน้อยก็จะทำให้เราอะไรคะ บีบรัดทำให้เรารู้สึกไม่สบาย ในเรื่องของ ปัญหาเกี่ยวกับคนที่มีโรคความเครียดอยู่แล้วหรือว่าคนที่เป็นไมเกรนก็อาจจะไป <coughs> กระตุ้นได้ก็ให้ระวังนะคะแต่ขอบอกเลยว่าอะโวคาโดมีประโยชน์มากมายเลยนะคะก็อยากให้ทุกคนลองค่อยๆปรับดูก่อนค่ะเพราะว่าแม่บ้านก็เปิดใจแล้วก็ปรับเรื่องอาหารจากคนที่เราเช้ามาแล้วก็กินข้าวเลยมื้อแรกอะไรเงี้ยแล้วก็ลองหันมาเปลี่ยน ลองปรับเปลี่ยนหันมาเป็นกินพวกผักที่มีกากใยไฟเบอร์ควบคู่กับ ไขมันที่เป็นไขมันดีอย่างอะโวคาโดกับกากใยไฟเบอร์สูง มันจะอิ่มท้องค่อยๆปล่อยพลังงาน ในมื้อแรกมื้อเร่งด่วนของเราในช่วงเช้านะคะ แล้วพอตอนเที่ยงก็ไปกินจิปาถะได้เลยค่ะ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็แม่บ้านอยากจะ มานำเสนอแล้วก็อยากให้ทุกคนที่แบบว่า ไม่มีไอเดียว่าเอ้ยจะทำยังไงดีในเรื่องของมื้อแรกและอยากได้สารอาหาร อยากได้เรื่องของสารอาหาร อยากได้เรื่องของกล้ามเนื้อ อะไรพวกเนี้ยอย่าอดอาหารนะคะ ระบบเผาผลาญของเราจะพัง อย่าอดเพียงแต่ว่าให้เราบริหารจัดการในเรื่องของอาหารการกินของเราก่อนในมื้อแรกๆอย่างเงี้ยค่ะ ให้ความสำคัญก่อนในมื้อแรกนะคะ คลิปนี้ก็อยากฝากไว้เท่านี้นะคะ คนอยากให้ทุกคนลองเปลี่ยน เขาเรียกอะไรคะพฤติกรรมของเราเพื่อปรับเพื่อเปลี่ยน ปรับเพื่อเปลี่ยนสมดุลเปลี่ยนระบบเผาผลาญระบบลำไส้ของเราก่อนแบบที่ไม่เครียดไม่เครียดทำได้สบายๆแบบชีวิตประจำวันนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อน ขอให้ทุกคนมีสุขภาพ แข็งแรงนะคะ สุขภาพดีมีชัยชนะไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ